สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้ม อินดี้ครับอ่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์ครับผมวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับมื้อนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านส้มป่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันสองมื้อก็คือเปิดนัดกันวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ของสัปดาห์นะครับเนาะอ่ามาเมืองครับมื้อนี้บ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมมาสำรวจราคางัวครับมาเมืองมาชมไปพร้อมๆกันแล้วกันครับ อ่าบัดนี้มาเมืองโอ้ นี่ครับมึง ส่วนมากก็จะเป็นสีแดงอะนะครับเนาะมือสีแดงก็สิมีสีขาวแน่อยู่ปะปลายนิดๆน้อยๆครับเพราะว่า ของเฮานี่สิมักทางสีแดงเนาะสิถูกสิแพงหรือสีแดงไว้ก่อนเพิ่นว่าจากที่พ่อค้าเพิ่นว่าแล้วก็เทิงผู้เลี้ยงนี่แหละเนาะถือว่ากระแสงัวแดงก็ค่อนข้างจะมาแห้งครับเดี๋ยวฟังทางนี้ เอานี่มาเมืองนำพี่เพิ่นนี่ล่ะตัวใหญ่ๆนี่
ใหญ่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 
<laughs> ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะลูกก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่
ลูกใหญ่แม่กันใหญ่
อันนี้ราคาหลายปานใดครับพี่
อันนี้ว่าแปดสิบเอ็ดครับ
ว่าแปดสิบเอ็ดเนาะอ่าครับว่าราคาอยู่ที่แปดหมื่นหนึ่งพันบาทอันนี้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับเนี่ย
ในท้องตัวที่สาม
อ๋อในท้องตัวที่สาม
ซีวาย หาเดือน
อ่าตัวนี้เป็นตัวที่สองเนาะได้ลูกตัวผู้นำอ่านี่ครับลูกตัวผู้นำตัวนี้อ่าลูกตัวผู้
ตัวที่สอง
อ๋อนี่ลูกตัวผู้เนาะข้าวเดียวถือว่าใหญ่แล้วนี่อยู่ในท้องเป็นท้องที่สามนี่พี่
สาม
อ่าท้องที่สามเนาะท้องในจักเดือนแล้วครับ
หาเดือนนะ
ท้องในห้าเดือนทับอันไหนไว้เนาะพี่ นี่บ่เอามึงทับไว้เมื่อไหร่เนาะนี่ครับใส่ซีไว้ไว้เนาะใส่ ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้นี่ครับทับไว้เมื่อวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกมีนาอ่านี่ครับทับไว้เมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะนี่ครับทับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้อันนี้รับประกันทองวะนี่พี่
รับประกันครับ
อ่ารับประกันทองพร้อมเนาะตัวนี้ก็เลยใส่ ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้ราคาอยู่ที่แปดหมื่นเท่าไหร่ครับพี่
แต่มันเอ็ด
แปดหมื่นเอ็ดอ่าคือแปดหมื่นหนึ่งพันบาทคือราคาที่ห้องไว้เนาะอ่านี่ครับคือราคาที่ห้องไว้ครับแม่เพิ่นก็ถือว่ามาตัวใหญ่ดีครับตัวใหญ่ดีเนาะแข้งขาสีสันก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะอ่าครับมามึงเพิ่นนะเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่ครับอ่าโครงสร้างใหญ่ตัวใหญ่
ว่า
สีแดงหมดเลยตัวนี้ก็เลยถ้าทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกอ่าเพิ่นว่ารับประกันทองไว้พร้อมอ่าราคาห้องไว้คือแปดหมื่นหนึ่งพันเนาะพี่อ่าแปดหมื่นหนึ่งพันบาทอ่าตัวนี้เขามีช่องทางการติดต่อบ่มีเบอร์โทรบ่ครับนี่จังไหน
นี่ครับนี่
อ่าเบอร์ไว้จังไหนเนี่ยครับพี่
ศูนย์เก้าแปด
อ่าศูนย์เก้าแปด
หกสามแปด
หกสามแปด
เก้าสี่ศูนย์สอง
เก้าสี่ศูนย์สองไว้
โอ้
ว้าย เอ้ยยังไงจะมาส้นกันเอาเอามาอีกจักรอบนะพี่
ศูนย์เก้าแปด
อ่าศูนย์เก้าแปด
หกสามแปด
หกสามแปด
เก้าสี่ศูนย์สอง
เก้าสี่ศูนย์สองอ่าราคาห้องไว้คือแปดหมื่นหนึ่งพันบาทนะพี่
ครับ
อ่าแปดหมื่นหนึ่งพันบาทสามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
เก้า ต่อได้เก้าหมื่นสองส่งถึงทีเฮ้ยแปดหมื่นสอง
อ่า <laughs> อ๋อแปดหมื่นสองส่งให้ถึงทีเลย
เออ
อ่าครับผมครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
อ่ามันหมานนะครับเนาะ เอาวันนี้มาเมืองตัวใหญ่ๆว่าหันนี่นี่เป็นพอพันธุ์นะครับเป็นพอพันธุ์เนาะ พี่น้องที่กำลังมองหาพอพันธุ์เนี่ยไป ถึงงัวทับงัวเซิร์กเนาะว่าหันนี่มันยางมามาส้นข้างหลังว่าหันนี่ อันตัวใหญ่ๆนี่ราคาอะไรไปไหนเนาะพ่อเนี่ย เอามาถามเพิ่นนี่เนาะอันนี้ราคาไหนเนี่ยครับพ่อ ห้าหมื่นห้าอ่ะราคาห้าหมื่นห้าเนาะโอ้ย เอาจริงๆว่า โซนกันแล้วอันนี้ครับเพิ่นห้องไว้ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะนี่พี่น้องที่อยากจะได้งัวตัวใหญ่ครับเอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกเนาะตัวนี้ก็ถือว่ามาดีครับเนื้อหนังดีอยู่เนาะเนื้อหนังมาดีเป็นบราห์มันนี่เป็นงัวบราห์มันสีออกไปทางสีเหลืองๆอ่ะสีเหลืองเนาะมึงกกหางโคนหางเพิ่นก็ถือว่าใหญ่ดีครับตัวนี้ เอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกก็ถือว่าได้หรือว่าไปเป็นงัวทับงัวเสื่องก็ได้เนาะตัวนี้ห้องไว้คือห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ อ๋อ <laughs> โอ้อันนี้ได้ประมาณจักปีแล้วพ่อเนี่ย
สามปี
ฮะ ประมาณสามปีอ่านี่ครับได้ประมาณสามปีอ๋อมันมันขี้ดื้อแน่จักหน่อยตัวนี้ <laughs> นี่เพิ่นว่าได้ประมาณสามปีเนาะห้องไว้ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทนี่ครับเอาเป็นงัวทับงัวเสื่องอยู่น้ำบ้านเฮาก็ถือว่าได้อยู่ครับเพราะว่าสีสันแข้งขามางามดีครับตัวนี้อ๋อ <laughs> โอ้ดีนั่นอย่างเดียวตัวนี้เอานี่มันยัง นี่แขวยังเป็นฟันน้ำนมอยู่เลยตัวนี้ก็ได้ถือว่างามอยู่ ห่วยมันดิ มันดิ ขึ้นอย่างเดียวตัวนี้แม่ตัวนี้แม่ โอ้เร็วเร็วเร็วดีตัวนี้ <laughs> อันหมูใส่มินินี่เฮาตัวละจักบาทเนาะพ่อเนี่ยแม่นครับ
สามหมื่นเก้า
อ๋อตัวนี้สามหมื่นเก้าเนาะ อ่าตัวนี้ครับตัวนี้ สามหมื่นเก้าพันบาทได้นี่พร้อมแล้วพ่อ อ๋อนี่ครับเอาสามหมื่นเก้าพันบาทได้สองตัวได้ลูก เอาสามหมื่นเก้านี่ได้ตัวผู้น้อยนำอีกหนึ่งตัวเนาะอ่าตัวผู้น้อยนำหนึ่งตัวแล้วก็ตัวแม่เขาเพิ่นสี่สี่ลงนี่ล่ะตัวนี้สามหมื่นเก้านะ ได้สองตัว เอามึงกันครับเพื่อมีช่องทางติดต่อ เอาคุณพ่อนี่เขามีช่องทางติดต่อไปนำบ่ เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเนี่ยอ่าบ่ได้มีนะพ่อเนาะอ่าครับผมบ่เป็นหยังครับขอบคุณครับ เอาหาปองไปกัน
อันนั้นแหละเข้ามา
เอาหยางมาเมืองฟังนี่บัดนี้
หนึ่งหา
<laughs> ไม่ สิมาเบียดกันแล้วอันนี้
เจ้าต้องห้องหมื่นหามันจังสิได้หาสิบเอ็ด
<laughs>
งามไว้ว่าแม่
อันนี้ว่าว่าหลายประเด็นเนาะพ่อเนี่ย
หาหมื่นพันครับ
ห้าหมื่นพัน
สิห้องหาหมื่นกับว่าหาหมื่น
อ๋อ เออ
ยังมีปลายไปอีกอยู่
เป็นเอาไปไปเพื่อต่อตัวเนี่ย <laughs> ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทเนาะอันนี้คือราคาที่ห้องไว้ครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันอันนี้ได้ประมาณจักเดือนเนาะพ่อเนี่ย ประมาณเจ็ดเดือนอ๋อนี่ครับโอ้สีมาดีเนาะพ่อเนาะนี่ครับสีสันมาดีแล้วก็เนื้อเนื้อหนังเพิ่นก็ถือว่าโอเคอยู่ครับตัวนี้ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทอ่ะคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้ครับ อ้าวตัวนี้มันมันอยู่ช่องทางแคบเนี่ยนิดนึงมันก็เลยดันๆกันเนาะห้าหมื่นหนึ่งพันบาท เอาวันนี้ตัวอยู่ข้างหลังเขาจักบาทบ่ได้พ่อตรงว่าไทยหน่อยเขาเนี่ย
ตัวนี้สองหมื่นพัน
อ๋อตัวนี้สองหมื่นพันโอ้แสดงว่ามีปลายติดพร้อมเนาะ <laughs> มีปลายติดทีละพันไว้นำอ่ะ เอามาจักตัวพ่อว่าสองนี่บ่อ๋อสองตัวเนาะพ่อเนาะเขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเนี่ย อ่าเบอร์ว่าจังไดเนี่ยเนาะพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
อ่าศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
สองเก้าห้าศูนย์
สองเก้าห้าศูนย์อ่าตัวนี้ห้าหมื่นพันเนาะแล้วก็ตัวฟังนี่ก็สองหมื่นพันนี่ครับเอาตัวฟังนี่สองหมื่นพันเนาะพี่น้องที่มักก็ลองโทรมาสอบถามมาได้ครับ ตามเบอร์โทรที่พ่อเพิ่นได้แจ้งไว้เนาะมึงตัวสีแดงนี่เป็นงัวสาวเป็นงัวสาวอยู่ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนเท่านั้นเพิ่นว่าราคาอยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทแล้วก็ตัวนี้เป็นงัวไทยใส่น้อยใส่มินิราคาอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันอ่ะคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นแจ้งไว้เอ้า โอ้ตัวฝูเนื้อนี่คือมาดันกันดีแต่ตัวเนี่ยอยู่ซื่อๆบ่เป็นนี่เนี่ยตัวเนี่ย อ่าเอาพ่อขอบคุณครับ เอาตัวสี เอาเดี๋ยวครับว่าหันเพิ่นก็กำลังต่อรองกันอยู่เอามาเมืองตัวสี ตัวสีขาวนี่ครับโอ้เห็นเห็นงัวสีขาวแล้ว อันตัวสีขาวนี่ราคาหลายปานใดเนาะครับเนี่ย อ่าราคานี่สี่หมื่นพัน ยังเป็นงัวสาวอยู่ป่ะครับเนี่ย อ่าเป็นงัวสาวอยู่เนาะ อืม อ่านี่ครับเพิ่นว่าสี่หมื่นพันอ่าสี่หมื่นหนึ่งพันบาทเพิ่นว่ายังเป็นงัวสาวอยู่เพิ่นนะครับอ๋อมึงยังบ่ได้ผสมอยู่เพิ่นนะอ่ะ ราคาอยู่ที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทเนี่ยถือว่าเป็น มันส่วนมากอยู่ในตลาดที่สิเป็นสีแดงเนาะแต่ว่าสีขาวนี่ค่อนข้างจะหายากแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเอาเข้ามาคือว่าเอาเข้ามาปุ๊บราคามันก็สิ แตกต่างจากพวกที่เพิ่นเป็นสีแดงเนาะเพิ่นก็เลยบ่ทันได้เอามาปานใดนี่ครับ สี่หมื่นหนึ่งพันบาทคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นฮ้องไว้เนาะตัวนี้ก็เลย อ่ะ นี่ครับ อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะพ่อเนี่ยตัวนี้
มีอยู่
อ่ามีอยู่เนาะอ่าเบอร์ว่าจังไดเนี่ยเนาะพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
อ่าศูนย์เก้าแปด
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่งนะครับราคาห้องไว้คือสี่หมื่นพันเนาะอ่าสี่หมื่นหนึ่งพันบาทเพิ่นว่าอ่านี่ครับก็ถือว่าใส่ก็กำลังงามอยู่พี่น้องที่มักงัวสีขาวเนาะใส่ขนาดนี้ครับเอาไปเลี้ยงนะเป็นงัวไทยเฮานี่ล่ะถือว่าขนาดกลางๆเนาะครับเนาะตัวนี้สี่หมื่นหนึ่งพันบาทพ่อขอบคุณครับผม อ่าพ่อมาเมืองได้ตัวนี้ เอามาเมืองครับถือว่าสีสัน สีสันสีขาวดีตัวนี้ก็ได้เอาขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักอยากจะชอบสีแดงสีเหลืองก็ลองมาเมืองได้ตัวนี้ว่าตัวนี้อาจจะเป็นสีขาวเนาะเป็นห้องไว้ในราคาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้เนาะฟังเนี่ย มา อันหมูนี่ราคาจังไดเนาะพ่อนี่หมูงัวสาวหน่อยเฮาเนี่ย อ๋อเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะอืมครับอ๋อเนี่ยเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ว่านะเพิ่นฝากไว้เนาะ อ่านี่ครับอ๋อเพิ่นฝากไว้ เอามาจากตัวพ่อซุ่มทางนี้เป็นของพ่อบ่เนี่ย อ๋อสามตัวนี้คือเพิ่นฝากไว้เนาะอ่าครับผมเพิ่นไปเฮ็ดไว้อยู่อันนี้พ่อซื้อเพิ่นแล้วบ่ อืมเอา ครับผมโอเคครับพ่อขอบคุณครับ อ่ะมามึงฟังทางน้ำเพิ่นพี่ลาบัดนี้ โอ้ ตัวสีแดงๆนี่ก็งามตัวเนี่ย อันนี้ราคาไหลไปไหนเนาะพ่อตัวเนี่ย
เมนูครับ
อ๋อเป็นแม่กับลูกเนาะราคาไหลไปไหนเนาะ
เจ็ดเก้าครับอยาก
อ่าอยากเจ็ดสิบเก้าลูกตัวแม่เนาะเนี่ยอ่าได้ลูกตัวแม่นำครับเพิ่นห้องไว้ราคาอยู่ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเพิ่นน่ะว่าเจ็ดหมื่นเก้าได้ลูกตัวแม่นำโอ้ลูกเพิ่นก็สีสันมาเต็มนี่แท้นี่นี่ครับแม่เพิ่นนี่เป็นทางสีเหลืองๆเนาะแต่ว่าลูกเพิ่นมานี่โอ้สีแดงดีครับแดงเม็ดบักขามพุ่นน่ะ สีแดงจนแสบตาก็จะว่าได้เนาะ เป็นตาหักเป็นตาหักดีอยู่ตัวนี้อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่เนาะครับเนี่ย
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะลูกของตัวไหนเนาะพ่อรู้จักบ่
ไป
อันเนี้ยลูกของพ่อใดรู้จักบ่
บ่ได้ถามมันถามครับว่าเป็นสื่อต่อมัน
อ่าบ่ได้ถามเพิ่นมาเนาะอ่านี่ครับว่าลูกตัวที่สองได้ประมาณจักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
สี่เดือนกว่าครับ
อ่าได้ประมาณสี่เดือนกว่านี่ครับสี่เดือนกว่าเนาะตัวนี้ ถือว่าสีสันมาดีครับสีสันดีแล้ว งามได้ลูกตัวแม่พร้อมอายุสี่เดือนกว่าลูกตัวที่สองเนาะตัวนี้ ราคาเจ็ดหมื่นเท่าไหร่ครับพ่อ
เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทคือราคาห้องไว้เนาะเจ็ดหมื่นเก้าอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่
เออบอกเบอร์โทรเพิ่นนะครับ
เอา
ตั้ง บอกเบอร์โทรเพิ่นนะ เบอร์โทรเบอร์โทร
อ่าบ่ บ่ได้มีเนาะ บ่เป็นหยังครับอ่านี่ครับเพิ่นห้องห้องไว้ราคาอยู่ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทอ่าคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้คุณพ่อขอบคุณครับผมมันหมานเนาะพ่อเนาะ เอามาเมืองฟังนี่อันนี้ก็ อันนี้ราคาหลายปานใดเนาะครับเนี่ย
ผู้นี่อยาก แปดสิบเจ็ดครับ
อ่าคู่นี้อยากแปดสิบเจ็ดเนาะอ๋อแต่ว่าคันถ้าแยกเป็นตัวเด้ตัวละจังไดบ่เนี่ย
แม่มันอยากสี่เก้า
อ๋อนี่
ลูกอยากสามแปด
แม่มันนี่ฟังทางนี้เนาะอยากสี่สิบเก้าอ่าฟังทางนี้อยากสามสิบแปดอ่านี่ครับอ๋อสี่สิบเก้ากับสามสิบแปดมันนะว่า นี่ครับนี่ฟังทางนี้สี่สิบเก้าอ่ามึงอ๋อตัวนี้เป็นแม่มันนะที่เพิ่นบอกไว้เนาะ สี่สิบเก้าอ่าฟังทางนี้สามสิบแปดอ๋อทางนี้ก็ตัวแม่กันนี่ครับว่าที่เป็นแม่กับลูกกันตามที่เพิ่นได้บอกไว้เนาะตัวนี้ นี่ครับยังเป็นแม่สาวอยู่ฟังทางนี้ก็เลยเอา สามสิบแปดกับสี่สิบเก้านะอัน ตอนนี้เพิ่นยังท้องว่างอยู่บ่พี่นี่หรือจังได
ท้องครับไป
อ๋อตัวนี้ท้องพร้อมบ่เอาใส่อันไหนไว้เนาะพี่
ลำซ้ำครับ
ลำซ้ำมาเพิ่นนี่เนาะเพิ่นมีใบให้นำอ่านี่ครับ
พันสามครับ
อ๋อนี่ครับท้องใส่ลำซ้ำไว้อ่าได้จักเดือนกับพี่
สี่เขาสามเดือนแล้วครับ
สิเข้าสามเดือนแล้วเนาะอ่านี่
ลูกตัวที่สอง
อ๋อลูกตัวที่สองตัวยืนอยู่นี่ตัวที่สองอยู่ในท้องเป็นท้องที่สามเนาะอ่านี่ครับตัวนี้อันนี้รับประกันท้องพร้อมบ่พี่เนี่ย
ครับครับครับ
อ่ารับประกันท้องพร้อมนะครับเนาะใส่เจ้าละ
เอ็กซเรย์แหละ
อ๋อครับผมมึงแล้วเรียบร้อยเนาะโอ้ย อันแนวไหนเนาะไป อ่ะคันเอาตั้งแต่แม่มันนี่สี่สิบเท่าใดก่อน
สี่เก้า
สี่สิบเก้าคันคันลูกฟังทางพี่เป็นแม่สาวนี่เท่าใดก่อนพี่
สามแปด
อ่าฟังทางนี้สามสิบแปดนี่ครับเอาคัน นี่ฟังทางนี้สามสิบแปดอ่าตัวแม่มันสี่สิบเก้าเนาะแต่ว่าคันซื้อร่วม คันซื้อร่วมกันนี่ราคาเท่าใดก่อนบ่เนี่ย
แปดเจ็ดครับ
อ่าซื้อร่วมกันราคาแปดสิบเจ็ดแต่ว่าอาจจะมีลดได้หลายกว่านี้อยู่เนาะ
ครับ
อ่านี่ครับบัดนี้เฮามีเบอร์โทรติดต่อบ่พี่เนี่ย
มีอยู่ครับมี
มีอยู่เนาะเบอร์ว่าจังไดเนี่ยเนาะครับ
ศูนย์เก้าสาม
อ่าศูนย์เก้าสาม
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
สองหนึ่งเก้าสองครับ
สองหนึ่งเก้าสองอ่านี่ครับราคาสามารถต่อรองได้ทั้งสองตัวเนาะอ่าราคาต่อรองได้คือว่าถ้าผู้ใดซื้อยกคู่ก็อาจจะได้ต่อรองได้หลายอ่านะครับอ่าพี่ขอบคุณครับผม นี่ครับ อ่ะมาหมุนได้เป็นว่าเป็นแม่กับลูกนะว่าแล้วก็เพิ่นฟังข้างนั้นเพิ่นก็ท้องแล้วเพิ่นว่ารับประกันท้องให้พร้อม ท้องเจ้าล่ำซ้ำพะนะอ่ะมีใบมีหลอดให้นำเนาะครับเนาะ อ่ามึงบัดนี้ฟังข้างพี่ อันมื้อนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย บ่ฮู้เนาะอันนี้ของพ่อบ่เนี่ย อ๋อขายแล้วขายไปหลายไปไดเนาะตัวจังซี่เนี่ย อ๋อขายไปสามเจ็ดห้าร้อยครับเพิ่นขายไปแล้วเนาะสามเจ็ดห้าร้อยอันนี้กำลังสิไปเฮ็ดใบบ่ อ๋อกำลังไปเฮ็ดใบอยู่เนาะนี่ครับสามสิบเจ็ดห้าร้อยพุ่นนะครับสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทคือราคาที่เพิ่นขายไปเพิ่นกำลังไปเฮ็ดใบอยู่พุ่นนะอ๋ออ่าคุณพ่อขอบคุณครับผม เอามาเมืองฟัง อ่ะย่างมึงขอบๆข้างๆพี่ละมันก็สิได้มึงหลายตัว อันคุณแม่ตัวนี้ราคาหลายปานใดเนาะครับเนี่ย
สามสิบเอ็ด
สามสิบเจ็ดอืม สามสิบเจ็ดเนาะอันนี้ได้ประมาณ
สามสิบเอ็ดค่ะสามสิบเอ็ด
ฮะ
สามสิบเอ็ด
อ๋อสามสิบเอ็ดอ่านี่ครับสามสิบเอ็ดพะนะว่าอ่านี่ครับสามหมื่นหนึ่งพันบาทนะคือราคาที่บอกไว้เนาะสามหมื่นหนึ่งพันตัวนี้สีออกทางสีเหลืองๆเนาะ นะ สีเหลืองๆดีครับใส่ก็ถือว่าเป็นงัวขนาดกลางๆเนาะตัวนี้ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดคือสามหมื่นหนึ่งพันบาทเนี่ยคือราคาที่บอกที่ห้องไว้ครับ ยังเป็นงัวสาวอยู่ตัวนี้ก็เลยอ่าเป็นงัวสาวใส่ก็กำลังงามเนาะเอาขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักละบัดที่นี่มันก็มันก็บ่ถือว่าเป็นไซน้อยปานใดนะครับเพราะว่ามันเป็นงัวไทยขนาดกลางๆเฮานี่ล่ะ สามหมื่นหนึ่งพัน อือ เอามาจากตัวครับคุณแม่เนี่ย เอามาเนี่ยตัวนี้ตัวเอามาตัวนี้ตัวตัวเดียวเนาะอ่าสามหมื่นหนึ่งพันบาทตัวนี้ก็เลยเอาเขามีเบอร์โทรติดต่อบ่แม่เนี่ย อ่าบ่ได้มีนะครับเนาะอ่าครับคุณแม่ขอบคุณครับ เอามามึงมาเลย โอ้โอ้ยังอีกหลายครับพุ่นน่ะพี่น้องที่มาเนาะก็ต้องมาผู้ใดมาเช้าก็ตัวเลือกหลายครับมาสายก็ตัวเลือกน้อยอ่า ลองมามึงมาชมมาได้ตอนนี้นะ เอายางมา อ่ามึงใส่มื้อนี้นำบ่เนี่ย ใส่ใส่กลางๆเฮานี่ละบัดนี้ โอ้ตัวละจังไดเนี่ยครับคุณพ่อเนี่ย อ่างัวน้อยราคาหลายปานใดเนาะตัวจังซี่ ฮะ สองหมื่นเจ็ด อ่าราคาสองหมื่นเจ็ดอ่านี่เนาะใส่หน่อยๆใส่กลางๆเขานี่นะครับราคาสองหมื่นเจ็ดเนาะฟังทางนี้แม่น้ำกันบ่พ่อเนี่ย อ่าบ่เนาะเอามาอันนี้อันเดียวบ่ เอามาตัวนี้ตัวเดียวเนาะสองหมื่นเจ็ดอ่าสองหมื่นเจ็ดป่ะนะ เอาเอาคุณพ่อขอบคุณครับ
มามามาสนามบินเราดีอะไรหรอเว้ย
เอา อ่ะ เอาล่ะเอานี่นี่มึงสีขาวกันเพราะว่าพี่น้องก็อยาก อยากสีมึงงัวสีขาวน้ำอยู่คนนะว่าหามึงงัวขาวให้พี่น้องเขาได้มึงน้ำ นั่นแม่นี่ราคาไหนไหนเนาะพ่อเนี่ย
มึงถามหน่อยบ่
หรือว่า หืม
มึงถามหน่อยบ่เท่านึง
โอ้ยใช่แล้วครับยังบอกว่าเอามึงราคาไหนปานไหนเท่าเนี่ย
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดเนาะลูกตัวแม่พร้อมบ่เนี่ย
แม่น ลูกกับแม่
อ่าลูกกับแม่ ตัวแม่ก็เป็นตัวแม่เนาะ
แม่น
<laughs> ตัวแม่ก็เป็นตัวแม่ลูกเพิ่นก็เป็นตัวแม่ราคาห้าหมื่นเจ็ดเนาะ
แม่น
ห้าหมื่นเจ็ดเนาะอันนี้ลูกตัวที่ตัวไหนเหรอครับเนี่ย
ลูกตัวที่แรกว่า
อันนี้ลูกตัวที่แรกเนาะอ่า
แม่นท้องว่าง
ท้องว่างอยู่ลูก
แม่น
ประมาณจักเดือนแล้วเนาะเนี่ย
ลูกห้าเดือนแล้ว
ประมาณห้าเดือนอ่านี่ครับเพิ่นว่าลูกประมาณห้าเดือนอ่า ห้าเดือนเนาะห้าหมื่นเจ็ดเด้อ
แม่นราคา
อ่าห้าหมื่นเจ็ดพันบาทคือราคาที่ห้องไว้เนาะตัวนี้อ่ามึง นี่ครับ ห้าหมื่นเจ็ดอ่าคือราคาที่ห้องไว้ เอามึงโอ้เดี๋ยวว่าสีสันงามครับงัวก็เป็นขนาดไซส์กลางๆเขาเนาะก็ถือว่าใส่ได้ครับสีสันดีอยู่อ่าสีขาวสำหรับพี่น้องที่มักงัวสีขาวเนาะก็ลองมาเมืองได้ครับตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทอ่าได้สองตัวได้ลูกตัวแม่นำอืมอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับคุณพ่อเนี่ย
มีอยู่
มีอยู่เนาะเบอร์ว่าจังไหนแน่เนาะพ่อ
เก้าศูนย์
ฮะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
สองหกเจ็ดห้า
สองหกเจ็ดห้า
เก้าศูนย์
หืม
เก้าศูนย์อีกจังนึง
เอามาเจ็ดรอบกันนะฮะน่ะศูนย์เก้าเตี่ย
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองหก
อ่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองหก
สองหก เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์อ่าครับผมเอาคุณพ่อขอบคุณครับผมมันหมานเนาะพ่อเนาะอ่านี่ครับเอาพี่น้องที่สนใจนะครับเนาะห้องไว้คือห้าหมื่นเก้าเนาะพ่อเนาะห้าหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ห้าเจ็ดห้ามันห้าเก้า
เอาเตี๋ยเอา ห้า ห้าหมื่นเจ็ดแต่ว่าเบอร์โทรนี่มีแต่เลขเก่าก็เลยจำผิดเลย <laughs> อ่าโอเคครับผมพ่อขอบคุณครับผมอ่านี่ครับเอาพี่น้องที่อยากจะได้งัวสีขาวๆเนาะครับเนาะลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับพ่อเพิ่นเมื่อไหร่เพิ่นว่าราคานี่สามารถต่อรองได้อยู่แล้วนะครับนะ อ่ามาเมืองฟังนี่บาดเนี่ย ตัวละจังไหนเนาะพ่อเนี่ย
ก็ได้หกหมื่นยังก่อนว่า
อืมตัวละจังไหนเนาะครับพ่อเนี่ยตัวเนี่ย
โอ้ยสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยตัวละ
สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยโอ้อันนี้คือมีปลายไหลเถอะเนาะบ่เนี่ย <laughs> อ่าสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเนาะอันนี้คือราคาที่เป็นบอกที่เป็นห้องไว้ครับเพิ่นว่า อ๋อแยกลูกมันว่างันอ่าเพิ่นว่างัวลูกแรกกว่านะ อ่านี่ครับงัวลูกแรกกว่านะสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเด้อ อ่ามือครับเขียนว่าเป็นงัวไทยเฮาขนาดใส่
เจ็ดร้อย
โอ้สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยอ่าสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเนาะอันนี้คือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้ครับ อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่พ่อเนี่ย
ศูนย์หกสอง
อ่าศูนย์หกสอง
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
แปดเก้าสี่หนึ่ง
แปดเก้าสี่หนึ่งอ่าครับผมสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเนาะตอนนี้ยังท้องว่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
ว่างอยู่
อ่าท้องว่างอยู่ได้ได้ลูกแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง
อ่าได้ลูกแล้วตัวหนึ่งเพิ่นนะครับเอาพี่น้องที่มักงัวไทยขนาดกลางๆนี่ก็ลองโทรมาสอบถามครับพ่อเพิ่นมึงได้ครับตัวนี้เอาสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบาทครับตัวนี้เอา
สดตัวสดลูกแรก
อ่าครับผมก็ขอบคุณครับ
แข้งขาดีสีนุ่ม
แข้งขาดีสีนมมานะเอาตามที่เพิ่นได้บอกได้แจ้งไว้ครับโอ้มีงัวสีขาวๆมาอีกแล้วตัวนี้อ่างัวสีขาว ขาสีแดงๆอ่าเป็นงัวแฟนซีดีนี่อ่าเป็นงัวหูนะครับเนาะงัวสายหูงัวแฟนซีเฮานี่ <laughs> อันนี้ตัวละจังไหนเนาะพ่อเนี่ย อ่านี่ครับเดี๋ยว อ๋อสองหมื่นห้าอ่านี่ครับราคาอยู่ที่สองหมื่นห้าพันนะคือที่เพิ่นบอกไว้เนาะมึง เป็นงัวสีครับสำหรับพี่น้องที่มักงัวแฟนซีเนาะโตสิเป็นสีขาวครับแข้งขาสิเป็นออกทางสีแดงสีมีจุดมีด่างตาม ที่เห็นเท่านี้แหละแต่ว่าส่วนสูงเพิ่นก็ถือว่ามาหลายครับส่วนสูงมาดีเพราะว่าเพิ่นจะเป็นงัวหูเนาะเพิ่นสิติดสายหูนะมานำแหน่จักหน่อยครับเพิ่นก็เลยได้ส่วนสูงที่โยงแหน่จักหน่อย อ่า อันนี้สองหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะอ่าสองหมื่นห้าอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่พ่อเนี่ย มาเบอร์ว่าจังไดแน่นอน ศูนย์แปดสอง เจ็ดสามเก้า สี่แปดสามห้าอ่าครับผมเอาคุณพ่อขอบคุณครับอ่านี่ครับ เอานี่ครับเป็นงัวไล่ๆเนาะเอาพี่น้องที่มาก็ลองมาเมืองได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามึงตัวสีแดงๆน้ำเพิ่นกันเนี่ยว่าหันเห็นตัวสีแดงแล้วอ๋อนี่ครับเป็นงัวนุ่มไปเป็นงัวสาวอ่างัวสาวสีแดง อันนี้ราคาหลายปานใดเนาะพ่อนี่ตัวแดงๆเขาเนี่ย
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพันได้ประมาณจักปีแล้วครับเนี่ย
พันปีสามเดือนนี่นะ
อ่าประมาณปีกว่าๆเนาะอ่าเพิ่นว่าประมาณปีสามเดือนนี่ครับสีสันนี่มาโอ้โดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยล่ะว่าเป็นสีแดงดีครับอ่าสีแดงเม็ดมะขามเลยเนาะสามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพันนี่ครับสามหมื่นเจ็ดพันเนาะตัวนี้นี่ครับสีสันมาดีเป็นงัวไทยเฮาขนาดกลางๆนี่ครับแต่ว่าสีสันดีอยู่อายุปีกว่าๆเนี่ยจักหน่อยอ่าเลี้ยงอีกข้าวเดียวเดี๋ยวก็ได้ทับได้ได้ผสมแล้วเนาะตัวนี้ อ่าอันนี้ให้มีเบอร์โทรติดต่อบ่
ศูนย์เก้าสอง
อ่าศูนย์เก้าสอง
หกเจ็ดแปด
ฮะ
หกเจ็ดแปด
ศูนย์เก้าสองหกเจ็ดแปด
แปดสามศูนย์เก้า
แปดสามศูนย์เก้าอ่าราคาห้องไว้คือสามหมื่นเจ็ดนะพ่อเนาะอ่าครับคุณพ่อขอบคุณครับผมอ๋อเอาเด้องัวมาแล้ว อ่านี่ครับมาพี่น้องที่มาก็ลองโทรมาสอบถามมึงได้ว่าหันเลย เอาไปแล้วได้ล่ะ อ่าครับโอ้นัดนี้มากกับค่อนข้างจะหลายมึงครับ มีหลายไส้หลายขนาดหลายราคาให้พี่ให้น้องเขาได้เลือกเนาะ เอาสำหรับพี่น้องนะครับเนาะที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาของมาได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านส้มป่อยหรือว่าแยกส้มป่อยนี่ครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับตลาดนัดที่นี่คือเปิดนัดกันสองมื้อก็คือเปิดนัดกันวันจันทร์และก็วันศุกร์ของสัปดาห์นะครับพี่น้องที่เข้ามาเมืองเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มด้วยละกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ